ดูมันแบบนี้ แต่ผมรักคุณไม่ได้แบบนี้ <laughs> สวัสดีครับก็ผมกล้าเหมือนเดิมนะครับมาพบกันในช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับมีเรื่องราวของ วงการฟุตบอลมาฝากกันซึ่งตอนนี้ผม ก็ยอมรับตามตรงว่าอัดคลิปช้านะครับวันนี้มีภารกิจหลายอย่างช่วงกลางวันก็เลยไม่ได้มีเวลามาพูดคุยกันนะครับก็เลยมาดึกนิดนึงซึ่งก็นั่งดูญี่ปุ่นกับเวียดนามพอดีเดี๋ยวจะดูจบแล้วจะ มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับ เกมคู่นี้แล้วกันเป็นคลิปต่อไปของวันพรุ่งนี้ว่าเฮ้ยดูมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย 1-1 เนี่ยโอ้โห ญี่ปุ่นกับเวียดนามแม่งเล่นกันสนุกมากเลยครับแม้ว่าจะเป็นแบบบอลสไตล์อึดอัดเนาะกองแก๊งป้องแป้งแต่พอดีภาพ การถ่ายทอดมันดูสวยงามแล้วก็มุมภาพมันกำลังดีอ่ะเหมือนอารมณ์เล่นวินนิ่งอ่ะมันก็ได้เห็นแผนการยืนของทั้งสองทีมที่มันมีระเบียบมากเลยก็เดี๋ยวดูต่อแวะมาอัดคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูต่อใน เกมนี้นะครับว่ามาพูดถึงว่าเฮ้ยทำไมเวียดนามเป็นอย่างนี้ทูซิเยทำยังไงบ้างหรือว่าจะเป็นญี่ปุ่นเองครับฮาจิเมะโมริยาสึเขาจัดตัวแบบเนี้ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาลองมั่วๆเรียบๆเคียงๆดูครับเหมือนเดิมฝากไลค์ฝากแชร์เลยครับก็ วันนี้นะครับพูดถึงเกมคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งป่ะไอ้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นเกมของ แมนยูกับสเปอร์ คือถามว่ามันคลิปนี้อัดไปเนี่ยอาจจะไม่ทันเกมแล้วเกมมันน่าจะเริ่มไปสักแป๊บหรือว่าอาจจะก่อนเกมเตะนะครับจะพูดถึงกิมมิคในเกมแล้วกันผมมองอยู่2สิ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าดูแล้วกันแล้วก็คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในเกมนี้ครับทางฝั่งสเปอร์ครับก็ได้ทิโมแวร์เนอร์มาอยากเห็นแม่งลงเลยอยากเห็นแม่งทำสร้างความแตกต่างเลยผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นในเกมนี้คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นจากทิโมแวร์เนอร์อาจจะไม่แตกต่างในเชิงดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนอยู่เชลซีก็ปรับตัวนานอยู่แต่ผมเชื่อว่าความกระหายการลงเล่นเนี่ยผมว่าแวร์เนอร์มีแน่แล้วก็เชื่อว่าตัว เจ้าอังเก้ปอสเตโคกลูน่าจะเลือกตัวแวร์เนอร์ใช้งานเลยนะครับแม้ว่าจะมีนักเตะเล่นเกมรุกพอสมควรอยู่ผมเดานะผมไม่รู้ว่าฟิตสมบูรณ์อะไรเบอร์ไหนแต่ผมว่าเขาควรได้ลงอ่ะและลงก็จะสร้างความแตกต่างส่วน อีกหนึ่งข้อเป็นเรื่องของแมนยูนะครับเรื่องของแมนยูก็จะ เน้นย้ำแมนยูไปเรื่องของการใช้ผู้เล่นเกมรุกครับราสมุสฮอยลุนนะครับก็ยังคงเป็นที่ผมพูดถึงอยู่ตลอดเลยนะครับเพราะตอนนี้เกมแดนกลางแมนยูมันเริ่มจะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่แล้วครับแถมฮอยลุนเองก็ยังคงโดดเดี่ยวเหมือนเดิมเอะอะก็ฝากแต่บรูโน่นะครับเวลาบรูโน่เสียเนี่ยทีมมันก็จะเสียทั้งทีมด้วยผมว่าเกมนี้ถ้าเกิดฮอยลุนนั้นสามารถสร้างสรรค์เองได้บ้างเนี่ยเขาจะสร้างความแตกต่างได้กับเกมรับของสเปอร์ที่มีโอเคมันได้ดรากูซินมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงยังไงผมไม่แน่ใจเรื่องสัญญาเลยเรื่องของการส่งชื่อลงสนามผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าก็ ถ้าเกิดราสมุสฮอยลุนได้โอกาสสร้างความแตกต่างด้วยการใช้ทักษะตัวเองอาจจะกลายเป็นจุด key man ก็ได้ถ้าเกิดเขา มีโอเคมันได้ดรากูซินมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงยังไงผมไม่แน่ใจเรื่องสัญญาเลยเรื่องของการส่งชื่อลงสนามผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าก็ถ้าเกิดราสมุสฮอยลุนได้โอกาสสร้างความแตกต่างด้วยการใช้ทักษะตัวเองอาจจะกลายเป็นจุด key man ก็ได้ถ้าเกิดเขา พลิกจากตัวประกบได้เล่นเองทำเองไม่ต้องรอเพื่อนจ่ายผมว่าอาจจะเห็นความแตกต่างได้เหมือนกันนะครับก็เป็น2สิ่งครับที่ผมอยากเห็นในวันนี้คือติโมแวร์เนอร์แล้วก็ตัวราสมุสฮอยลุนนะครับขอให้ดูเกมในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุขนะครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปต่อไป ญี่ปุ่นเวียดนามเดี๋ยวดูต่อแล้วนะครับก็รอกันไปครับยังไงประมาณนี้สวัสดีครับ